ผมรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับ ผมจะรอดไหมครับนายครับนายดูแลผมด้วยนะ เออ ไอเต่ามันเล่นผมใหญ่เลยนะลองเต่าแม่งแกล้งผมทุกวันเลยครับนายครับ ดูแลผมด้วยนะครับนายครับ นะครับ นะอย่าไปไหว้นักนักโทษระหว่างพักโทษนะ ระหว่างพักโทษจะเป็นนักโทษอยู่ เราเป็นรัฐมนตรีเราเป็นรองผบตรเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐเป็นปลัดกระทรวง พักโทษคือนักโทษ ที่ผมพูดมานี่อย่าไปเดาว่าเป็นใครนะเดี๋ยวมันตรงขึ้นมาแล้วผมก็เหนื่อยอีกนะเขาก็หาว่าผมไปว่าเขาอีกอะไรต่างๆผมไม่ที่ผมพูด เพราะนั้นอยู่ระหว่างพักโทษก็ต้องเจียมเนื้อเจียมตัวหน่อย นะเออ นะครับอันนี้ก็ฝากนะกำไล อี เอ็ม ก็ใส่ที่ข้อเท้าไม่ใช่ใส่ที่คอ ฝากไว้ฝากถึงนักโทษทั้งชายและหญิงทั่วไปทั้งเด็กเล็กนักโทษไม่มีเส้นนักโทษมีเส้นต้องทำตามกฎหมาย นะเราเป็นนักโทษไม่ไม่ติดกำไล อี เอ็ม เนี่ยมันก็ดูแสดงว่าเขาก็ต้องมองว่าเราสองมาตรฐานหรือเปล่า นะครับนะแล้วก็อย่าไปยกย่องเชิดชูนัก นะข่าวเมื่อวานเห็นมีนักโทษเดินทางไปนั่นไปนี่อะไรคนโอ้ข่าวออกทุกช่องเลยนะมีกำหนดการเช้าไปที่นั่นไปที่นี่ไปอะไรต่างๆอันนี้ก็ฝากพี่น้องสื่อมวลชนนะครับว่าเขาบางคนเนี่ยเขาเป็นนักโทษเราก็ต้องเอาพอสมควร ไม่ใช่นักโทษไปตรวจงานที่นี่ตรวจงานที่นี่ตรวจอะไรต่างๆไม่ใช่ นะครับนะไม่ใช่หน้าที่ของนักโทษเป็นหน้าที่ของพวกรัฐมนตรีนายก ส่วนนายกก็วันๆก็เดินสายนะครับกลับประเทศบ้างนะ มาทำงานบ้าง นะจะเป็นเซลล์มงเซลแมนเลยครับเนี่ยเปิดประเทศรับการลงทุนผมยังไม่เห็นมีใครมาลงทุนเลยครับ ท่านนายกเศรษฐา เออโทรถามคุณทักษิณบ้างยังไงเขาเขาบอกให้หยุดได้ยังไปตลอดเลย เนี่ยไปนู่นไปนี่ไปอะไรต่างๆค่าเครื่องบินอะไรเนี่ยหกเดือนไปสิบสี่สิบห้าสิบหกประเทศเนี่ย นะบางคนก็สงสัยว่าไปเที่ยวหรือเปล่าเอาเงินหลวงไปเที่ยวหรือเปล่า นะบางคนก็สงสัยว่ามีผลประโยชน์ซ่อนเร้นไหม นะบางคนก็สงสัยว่าหนีเวลาทำงานไหม นะบางคนแต่บางคนก็มีความเชื่อว่าไปทำงานไปชวนนักลงทุนเข้าเข้าประเทศ นะแต่ว่า ถ้ามองในแง่ดีก็โอ้โหดีนะครับไปหาลูกค้าหาคนมาลงทุน แต่ผมยังไม่เห็นเลยนะครับว่ามีใครมาลงทุนบ้างไหนช่วยเอา statement มาดูหน่อยดิ มีนักลงทุนคนไหนบ้าง เอาเงินมาลงทุนบ้างแต่ที่แน่ๆคือเสียเงินค่าเดินทางค่าใช้จ่ายเวลาเดินทางไปต่างประเทศเที่ยวหนึ่งสิบล้านห้าล้านสามล้านห้าล้านเพราะเราไปเป็นคณะ ค่ากินค่าเที่ยวค่าอะไรต่างๆไปพูดตามที่สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ ไปเดินห้างเดินอะไรต่างๆค่าใช้จ่ายเงินภาษีนะคนไทยนี่ก็ยากจนนะ บ้านช่องก็ไม่มีอยู่บางคนก็โดนยึดรถยึดบ้านเป็นหนี้นอกระบบรัฐบาลก็แก้ไขไม่สำเร็จ ทั้งหนี้ในระบบนอกระบบลำบากหมด ตอนนี้ลำบากหมดเพราะฉะนั้นก็ฝากนะครับนายกกลับนะครับมาทำงานในวันๆนี้มาเดิน บางคนก็บอกว่านายกไปเดินเที่ยวตามห้างหรือเปล่า แต่คนที่รักนายกก็บอกไม่ใช่เขาไปเดินเที่ยวเขาไปขายผ้าขาวม้า นะไปขายผ้าพันคอ นะครับอันนี้ไปขายผ้าขาวม้าผ้าพันคอเสื้อผ้าอะไรเนี่ยมันคุ้มไหม หรือไม่อย่างไร นะเออบางคนก็บอกไปทำอีเวนต์ นะเราก็ไม่รู้นะสวก็บอกเนี่ยไปทำไมเอ่อไปแต่ต่างประเทศแทนที่จะทำงานประเทศเราลำบากอยู่แล้ว นะทิ้งประชาชนหรือเปล่า เออเออก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แล้วก็นิตยสารไทม์ก็ขึ้นปกอ่าคุณอะไรวะชื่ออะไรคุณเศรษฐาจำชื่อไม่ได้แล้วแม่งไปต่างประเทศบ่อยกูเลยจำชื่อไม่ได้เศรษฐาหรือเศรษฐี นะเป็นนายกรัฐมนตรีที่ได้รับฉายาว่าเซลแมนหาเงินลงทุนจากต่างประเทศเข้าประเทศ นะแล้วก็อะไรนี่ อะไรวะ short short อะไรเนี่ย short change เนี่ยอืมนะก็หมายถึงว่าเป็น เป็นเป็นเรื่องเป็นนายกที่มาจาก เอ่อเป็นนายกที่คนในประเทศรู้สึกผิดหวัง นะไม่ได้แพ้เลือกตั้งแต่ได้เป็นนายก เพราะตบัดสัตว์ นะทิ้งก้าวไกลแล้วตัวเองก็มาเป็นจับมือกับอนุรักษ์นิยมกับพวกทหารชุดเดิมก็มีอำนาจ เออที่เขาเรียกว่าอะไร short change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  อืมนะผมก็ไม่ใช่นักเรียนนอกเลยผมแม่งเด็กบ้านนอก short change ก็คือทอนเงินไม่ครบหรือว่าเอ่อ treat unfairly ก็คือปฏิบัติที่ไม่เป็นธรรมก็คือโกงอ่ะ นะก็เหมือนกับแบบว่า นะหาเสียงอย่างแล้วก็มาอีกอย่างเหมือนกับ นะพฤติกรรมเหมือนคล้ายๆเรียกอะไรอ่ะ ไม่จริงใจกับประชาชนหาเสียงบอกกูไม่จับมือกับประยุทธ์กูไม่จับมือกับลุงป้อมกูปิดสวิตช์สวที่ไหนได้กูกราบแม่งหมดเลย นะเอ่อสวก็จะปิดสวิตช์สวก็ไปไงยกมือกราบ นายกประยุทธ์นายกป้อมก็เอ่ออ่ากราบนะ นะก็คืออ่า short change นะก็คือพูดง่ายมันมันเหมือนไม่ไม่รักษาคำพูดอ่ะ ประชาชนผิดหวังกันทั้งประเทศแพ้เลือกตั้ง แต่กลับได้เป็นนายกเนี่ยนะครับเนี่ย นะ อ่านิตยสารไทม์ก็โพสต์ทำนองเนี้ย นะครับฟังฟังดูแล้วไม่บวกครับผมว่าลบนะ นะเหมือนคนมีเล่ห์มีเหลี่ยมอะไรต่างหาเสียงอย่าง นะพอได้รับเลือกตั้งทำอีกอย่างบอกว่ากูจะจับมือก้าวไกลกูจะอยู่ฝ่ายประชาธิปไตยที่หายไปอยู่กับพวก เผด็จการทหาร ไปอยู่กับพวกอนุรักษ์นิยมตรงกันข้ามเลย นะเขาก็เสียดสีเอาอะนะครับนะนะครับนี่ครับไม่ไม่ได้ดีอะไรเลยผลงานยังไม่มีหกเดือนเนี่ยมีผลงานเป็นชิ้นเป็นอันอะไรแล้วเดี๋ยวรอสวขยิบขย่ำก่อนหมดอำนาจก่อนเดือนพฤษภาสวก็เตรียมขย่ำขย่ำให้หนักๆเลยนะอืมนะ นะครับ นะทำอะไรเพื่อประชาชนบ้างไหมประชาชนถามนะ นะกลับมาแล้วบอกนะใครมาลงทุนประเทศไทยแล้วบ้างครับ ฝากท่านนายกเศรษฐานะ นะกลับมาประเทศไทยมันมาทำงานบ้างไอ้พื้นที่ไม่ต้องลงแล้วมันการลงพื้นที่คือการหาเสียง เราเป็นนายกรัฐมนตรีไม่ต้องไปเดินลงพื้นที่วันละหกที่เจ็ดที่เป็นนายกที่จัดอีเวนต์เป็นหลัก นะประชาชนก็วิพากษ์วิจารณ์เนี่ยผมก็เอามาถามท่านนะเพราะนั้นท่านก็ไปดูแก้ปัญหาปากท้องในเศรษฐกิจตกต่ำคนไม่มีงานทำเศรษฐกิจย่ำแย่ทุกอย่างแย่หมด นะนี่ในนอกระบบเป็นหนี้เป็นสินไม่มีเงินใช้หนี้โดนยึดรถยึดบ้านเต็มไปหมด ราคาทองแพง ทุกสิ่งทุกอย่างย่ำแย่ไปหมดในประเทศไทยเพราะนั้นนายกกลับมาแก้ นะหาเสียงไว้จะเอาเงินมาแจกไปเอาที่ไหนมาแจกกับคนละหมื่น ค่าแรงขั้นต่ำเงินเดือนมียาตีรถไฟฟ้ายี่สิบบาทตลอดสาย นะกี่โมงครับกี่โมงเขารอกันอยู่ นะครับกลับมาทำงานครับได้ครับฟังพี่เดไว้ ก็จ้างทนายความเขียนก็ได้ นะตั้งแต่หลักพันหลักหมื่นหลักแสนมีหมดอ่ะ นะแล้วจะตกลงกันทนายใกล้บ้านก็ได้ นะหรือใครมีข้อสงสัยก็โทรสอบถามมาทีมงานพี่เดก็ทำบันทึกข้อตกลงไว้แล้วผัวเมียไม่จดทะเบียน หรือบางครั้งครับ ให้คนออกหน้าซื้อบ้านซื้อรถ นะออกหน้าซื้อบ้านซื้อรถพอถึงเวลาผ่อนหมด ไปไงไม่ยอมโอนให้เขาเรียกว่าผิดสัญญาตัวแทนเมื่อวานวันก่อน มีลูกความมาจ้างผมว่าความสิบสี่ล้านเนี่ย ตัวเองมีปัญหาหนี้สินถูกยึดทรัพย์ยึดรถหมดนะก็เลยไปยืมชื่อเพื่อนไปซื้อทรัพย์จากการขายทอดตลาดผ่อนหมดไปเรียบร้อยแล้วสิบสี่ล้านถึงเวลาผ่อนแบบเพื่อนโกงครับโกงไม่พอฟ้องขับไล่ด้วยเขาเรียกว่า ได้เพื่อนที่ไม่ค่อยดี นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไว้ใจอะไรไม่ได้ให้ถือทรัพย์สินแทนสุดท้ายโกงเพราะฉะนั้นเราจะให้ใครถือทรัพย์สินแทนเนี่ยเราต้องมีการมีการทำบันทึกข้อตกลงว่า นะถึงเวลาต้องโอนถ้าไม่โอนก็ให้ถือเอาบันทึกนี้แทนการแสดงเจตนา นะครับและห้ามไปก่อหนี้ก่อสินไม่ใช่เอาไปขายไปจดจำนองอะไรนะ นะครับเนี่ยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องระวังครับเพราะฉะนั้นฟังรายการพี่เดย์แล้วต้องฉลาดครับเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ครับใครเห็นว่ารายการพี่เดย์มีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ไม่ใช่ดูกันอย่างเดียวอะนะดูจนพี่เดย์หน้าเนยย่นไปหมดแล้ว ช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับให้พี่เดย์ด้วยให้ความรู้เลย นะครับ นะเราซื้อบ้านซื้อรถให้ใครออกหน้าก็ต้องทำบันทึกไว้เขาเรียกว่า สัญญาแต่งตั้งตัวแทนให้ซื้อบ้านซื้อรถแทนมันชัดเจนถึงเวลาโกงไม่ได้ไง ห้ามจำหน่ายจ่ายโอนห้ามก่อหนี้ นะครับ เข้าใจนะ เออให้ความรู้นะครับ อ่านะตอนเราไปแจ้งความอัดวิดีโอได้ไหมครับก็อย่าให้เขารู้แล้วกันเดี๋ยวมันจะโดนส้นตีนไอ้ผิดกฎหมายมันไม่มีผิดหรอกแต่ห่วงว่าตีนมันจะมาอยู่ในปากเราขณะอัดก็ซ่อนๆนี่ซ่อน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 ไว้แอบ นะเจาะรูหรือกล้องรูเข็มอะไรก็ได้ นะครับอืมนะ เราจัดรายการทั้งหมดสามแพลตฟอร์มครับ Facebook YouTube TikTok ครับ อ่านะครับ ฉีดฟิลเลอร์โบท็อกไม่เอาแล้วผมแม่งอยู่กับความจริงแก่ก็แก่ย่นก็คือย่นยานก็คือยาน นะไม่ฉีดโบท็อกฉีดไปฉีดมาพอแก่เข้าหนังแม่งไปรวมอยู่กองอยู่ข้างหลังนะเพื่อนถามอะไรวะข้างหลังเนี่ย อ่านะผ้าพันคอหรือเปล่าไม่ใช่แล้วหนังแม่งย่น และฉีดโบท็อกมากๆเวลายิ้มหน้าแม่งไม่ขยับเลยเขาก็รู้เลยมึงไปฉีดมา เออเนี่ยผมอย่างนี้แม่งธรรมชาติ โทรมตามธรรมชาติ จุกรูจุกรูพี่เดก็ให้ความรู้กันทุกวันนะครับอ่าแชร์แล้วครับลูกอีสาน นี่อะไรเนี่ยชัยรัศมีแชร์แล้วขอบคุณครับ อ่าขอบคุณทุกท่านที่แชร์นะครับ อ่านะครับ ขอไวน์สักขวด <laughs> นะใครรักพี่เดก็ส่งไวน์มาแค่นั้นแหละเงินไม่ต้อง แชร์แล้วขอบคุณครับ หลายคนก็แชร์ให้นะครับขอบคุณห้องสอนอะไรเนี่ยนะแชร์แล้วทมิลิ่ง การชนิดอัมพรนางฟ้า ลูกอีแบมต้อยโอ้ขอบคุณครับที่ช่วยกันแชร์เพราะรายการเราให้ความรู้ นะนะครับตัดโค้งตัดคลิปไปเผยแพร่ได้เลยนะครับ แต่อย่าไปเผยแพร่จนคดีความหมายศาลส้นตีนเลยมาหาผมก็แล้วกันยินดีเลย นะครับ อ่ะมันให้